โอ้ย อันตรายเกินไป ว้าว เยี่ยมมาก คุณทำอะไรที่นี่
Oh no!
มันอยู่ทางนู้น
Oh! Hey!
ฉันคิดว่าคุณต้องการความช่วยเหลือ โอ้ไม่ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย เกิดอะไรขึ้น
Hmm. Hmm.
เกิดอะไรขึ้นกับเขา
No!
ว้าว ชอบจริงๆ เร็วเข้า อ่ะ อยู่นี่เอง
Oh!
ว้าว มันดูสวยมาก เราจะทำอะไรตอนนี้ อะไรนะ โอ้พระเจ้า
Oh?
หลีกไป หลีกไป
No, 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 get away, get away, no, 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 no.
ไม่ดีแล้ว เย้ สำเร็จแล้ว สำเร็จแล้ว